กองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาขีดความสามารถของนักบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อรองรับยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้คือ KAI T ห้าสิบ ที เอช ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นขั้นสูงที่กองทัพอากาศไทยจัดหามาเพื่อใช้ในการฝึกนักบินขับไล่ก่อนที่จะขึ้นบินในเครื่องบินรบหลักอย่างกริปเปนหรือ เอฟ สิบหก KAI T ห้าสิบ ที เอช มีรากฐานมาจากการพัฒนาเครื่องบิน ที ห้าสิบ Golden Eagle ของเกาหลีใต้ ซึ่งออกแบบร่วมกันระหว่างบริษัท KoreaAerospace Industry หรือ KAI และบริษัท LockheedMartin ของสหรัฐอเมริกา การออกแบบนี้มีพื้นฐานจาก เอฟ สิบหก Fighting Falcon ทั้งในด้านรูปทรงปีกระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire และการจัดวางระบบภายในทำให้ KAI T ห้าสิบ ที เอช มีสมรรถนะการบินที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่จริงมากที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องบินฝึกไอพ่นรุ่นอื่นๆในตลาด ประเทศไทยได้เริ่มโครงการจัดหา T ห้าสิบ ที เอช ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โดยมีเป้าหมายในการแทนที่เครื่องบินฝึกโจมตีแบบเก่า เช่น แอล สามสิบเก้า แซด เอ อาร์ ที่ใช้มานานจนใกล้หมดอายุการใช้งาน KAI T ห้าสิบ ที เอช จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเป็นสะพานเชื่อมจากการฝึกนักบินในเครื่องบินใบพัดขั้นต้น ไปสู่การฝึกขับไล่ไอพ่นขั้นสูง และจากนั้นจึงก้าวไปสู่การปฏิบัติการจริงในเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ สิบสามจุดหนึ่งสี่ เมตร ปีกกว้าง เก้าจุดสี่ห้า เมตร และสูง สี่จุดเก้าสี่ เมตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน General Electric เอฟ สี่สิบ ซี จี อี หนึ่งศูนย์สอง ให้แรงขับสูงสุดราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค หนึ่งจุดห้า และมีอัตราการไต่ระดับที่รวดเร็วมาก ทำให้นักบินได้สัมผัสประสบการณ์การควบคุมเครื่องในสภาพความเร็วเหนือเสียงตั้งแต่ขั้นตอนการฝึก ภายในห้องนักบินของ T ห้าสิบ ที เอช ถูกออกแบบให้คล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ มีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ ระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display และระบบควบคุม HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆของเครื่องได้ โดยไม่ต้องละมือออกจากคันบังคับและคันเร่ง สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเตรียมความพร้อมให้กับนักบินสำหรับการขึ้นปฏิบัติการในเครื่องบินรบหลักของกองทัพอากาศ นอกจากการฝึกบินแล้ว KAI T ห้าสิบ ที เอช ยังสามารถติดตั้งอาวุธจริงได้ทั้งปืนกล ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบสามลำกล้องปล่อยจรวดไม่ไกลและระเบิดอิสระรวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะใกล้อย่าง เอ็ม เก้า Sidewinder คุณสมบัตินี้ทำให้เครื่องสามารถใช้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเบาๆ หรือการฝึกยิงอาวุธจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเพิ่มขีดความสามารถในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินหากจำเป็น ในปี สองพันยี่สิบหก KAI T ห้าสิบ ที เอช ของไทยถูกใช้งานโดยฝูงบิน สี่ร้อยหนึ่ง กองบิน สี่ จังหวัดนครสวรรค์และยังคงทำหน้าที่เป็นเครื่องบินฝึกหลักสำหรับนักบินขับไล่รุ่นใหม่ การฝึกใน T ห้าสิบ ที เอช ครอบคลุมตั้งแต่การบินพื้นฐานการบินในสภาพเหนือเสียงการฝึกยุทธวิธีการรบทางอากาศการฝึกโจมตีภาคพื้นดินและการปฏิบัติภารกิจร่วมกับฝูงบินขับไล่จริง นักบินจะได้รับการฝึกให้เข้าใจการใช้เรดาร์ การใช้ระบบอาวุธและการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในสถานการณ์กดดันสูง T ห้าสิบ ที เอช ยังมีระบบจำลองการรบภายในเครื่อง Embedded Training System ที่สามารถจำลองสถานการณ์การรบได้อย่างสมจริง โดยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธจริงทุกครั้ง ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความปลอดภัยในการฝึก ระบบนี้สามารถจำลองทั้งการรบระยะใกล้และการโจมตีด้วยอาวุธปล่อยนำวิถี รวมถึงการรับมือภัยคุกคามจากอากาศยานข้าศึกและระบบป้องกันภัยทางอากาศจากพื้นดิน ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์ไก่ T ห้าสิบ ที เอช ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถพัฒนานักบินขับไล่ได้ด้วยมาตรฐานระดับสากล โดยไม่ต้องพึ่งพาการส่งนักบินไปฝึกต่างประเทศมากเกินไป การมีเครื่องฝึกสมรรถนะสูงภายในประเทศยังช่วยให้การฝึกเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับรูปแบบการปฏิบัติการจริงของกองทัพอากาศไทย นอกจากนี้ยังช่วยลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการฝึกนักบินรุ่นใหม่ลงอย่างมาก การเลือก T ห้าสิบ ที เอช ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญคือการมีความเข้ากันได้กับเครื่องบินขับไล่หลักของไทยทั้ง เอฟ สิบหก และกริปเพนเนื่องจากระบบการควบคุมและการแสดงผลภายในห้องนักบินมีความคล้ายคลึงกันทำให้นักบินสามารถเปลี่ยนผ่านจากการฝึกใน T ห้าสิบ ที เอช ไปสู่การปฏิบัติการในเครื่องบินขับไล่จริงได้อย่างราบรื่น อีกทั้งเครื่องยังสามารถเข้าร่วมฝึกผสมกับเครื่องบินรบหลักเพื่อสร้างความคุ้นเคยและประสบการณ์ร่วม แม้ว่า T ห้าสิบ ที เอช จะเป็นเครื่องบินฝึกแต่ประสิทธิภาพด้านการรบก็ไม่ธรรมดา สามารถทำความเร็วเหนือเสียงบินได้คล่องตัวและมีเรดาร์ที่รองรับการตรวจจับเป้าหมายทั้งในระยะใกล้และระยะไกล แม้ไม่เทียบเท่าเครื่องบินรบสมบูรณ์แบบ แต่เพียงพอสำหรับการฝึกขั้นสูงและภารกิจรองที่ไม่ต้องใช้เครื่องบินรบหลัก ในด้านการบำรุงรักษาไก่ T ห้าสิบ ที เอช ได้รับการออกแบบให้ดูแลรักษาง่าย ชิ้นส่วนหลายอย่างสามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็ว และมีอัตราความพร้อมรบสูงการมีอะไหล่สำรองที่สามารถจัดหาได้จากผู้ผลิตโดยตรง ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถคงขีดความพร้อมของฝูงบินไว้ได้ต่อเนื่องตลอดปี ตั้งแต่เริ่มเข้าประจำการไก่ T ห้าสิบ ที เอช ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความคุ้มค่า ไม่เพียงแต่ในด้านการฝึกนักบิน แต่ยังช่วยเสริมศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในภาพรวม นักบินรุ่นใหม่ที่ผ่านการฝึกใน T ห้าสิบ ที เอช จะมีความมั่นใจ ความแม่นยำ และความพร้อมสำหรับการรับภารกิจจริงในอนาคต การมีเครื่องฝึกสมรรถนะสูงเช่นนี้จึงเปรียบเสมือนการลงทุนระยะยาวเพื่อความมั่นคงของประเทศ ในปี สองพันยี่สิบหก ความท้าทายด้านความมั่นคงทางอากาศยังคงมีอยู่รอบด้าน ทั้งภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับ ความตึงเครียดในภูมิภาค และการพัฒนาของเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ไก่ T ห้าสิบ ที เอช จึงยังคงเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถเตรียมกำลังพลให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องฝึกธรรมดา แต่เป็นเวทีฝึกสมรรถนะสูงที่ช่วยสร้างนักบินขับไล่มืออาชีพให้กับประเทศ